ดูครับดูครับโค้งย่นนะครับย่นเข้าคอ นะก็คือ มีตีนตัวหนีบยางนะครับเป็นตีนผีนะครับใส่ตัวหนีบยางยางประมาณ4 มิลนะครับแล้วก็มา ทับใส่ตีนผีใส่เชือกใส่ยางนะครับตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ส่งให้ดูนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวมาดูกันครับเย็บยังไง นะครับจะย่นนะครับ ย่นน้อยย่นมากอยู่ที่การปรับตัวนี้นะครับตัวบน มาดูครับการจบแล้วเสร็จแล้ว นะครับ ย่นเข้ามาเห็นไหมครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ